สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Supanun Kochasara เลขที่ สามสิบสี่ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสาม จากโรงเรียนพนมสารคามพนมดุลวิทยา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ อายุ สิบหก ปี หมู่เลือด บี ค่ะ คิดว่าตัวเองถนัดในเรื่องอะไร คิดว่าตัวเองถนัดในวิชาคณิตศาสตร์ เพราะว่าชอบเรียนคณิตศาสตร์ และชอบการคำนวณคิดเลข ในเวลาว่างๆ ก็จะชอบคิดคำนวณเลขเล่นๆค่ะ คิดว่าตัวเองชอบทำอะไร คิดว่าตัวเองชอบการที่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่างเช่นการไปเที่ยวก็นับว่าเป็นการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิต หรือว่าเรื่องการเรียนต่างๆ ทำให้เราได้รู้อะไรมากขึ้น แล้วก็ชอบการกินค่ะ แล้วก็ชอบการทำแลบการเรียนคณิตศาสตร์ แล้วก็เรียนวิทยาศาสตร์ น่าจะเหมาะกับอาชีพในฝันอะไร และมีส่วนไหนที่จะต้องพัฒนาปรับปรุง เพื่อให้พร้อมสำหรับการศึกษาต่อเพื่ออาชีพนั้นๆ คิดว่าตัวเองน่าจะเหมาะกับอาชีพเภสัชกรค่ะ เพราะว่าฉันสนใจในเรื่องนี้และใฝ่ฝันมานาน และยังเคยไปฝึกประสบการณ์เป็นเภสัชกรที่โรงพยาบาลพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นระยะเวลา ห้า วัน หลังจากที่ได้ลองไปฝึกประสบการณ์แล้ว ฉันก็รู้สึกชื่นชอบและสนใจในด้านนี้มากขึ้น และในส่วนที่จะต้องพัฒนาหรือปรับปรุงคือ การที่จะต้องตั้งใจเรียนมากขึ้น เพื่อที่จะทำเกรดดีๆ มีผลงาน และศึกษาเรื่องยาเพิ่มมากขึ้นค่ะ